จะมี
ค่ะ
อคติกับลุงพล ใครที่อยู่กับลุงพลที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลจริงๆเนี่ย
อ่าพอดีว่า
เขาจะรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
นิสัยของลุงพลกับป้าแตน
ขอบคุณค่ะ
ผมจะบอก เอฟ ซี ไว้ให้ หน้ากล้องป้าแตนอาจเป็นคนที่ ตึงๆ พูดอ่าเรียกอะไรนะฝานผ่าซากป่ะ <laughs> หน้ากล้องเป็นอย่างนั้น แต่เวลาลงคลิปไปแล้วครบแปดนาทีแล้วป้าแตนก็จะเป็นอีกแบบนึง เข้าใจไหม หน้ากล้องเนี่ยป้าแตนอาจจะดุกับยูทูบเบอร์มากันมัวถ่ายคลิปกันอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ช่วยลุงป้าไม่ช่วยเลยคือมันเป็นคอนเทนต์ของเขาเขาเป็นสไตล์แบบดุๆแต่หลังกล้องไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยใช้ชีวิตอยู่กับลุงกับป้าจะไม่รู้นะครับ นะครับกลับเถอะค่ะป้านาง <laughs> เพราะฉะนั้น ในชีวิตในการถ่ายคลิปบางทีป้าเนี่ยเขาก็ทำคอนเทนต์คือตัวตนเนี่ยคือตัวตนของเขาน่ะเข้าใจไหมครับอย่างคิดปากแปรมันก็จะพูดไปของเราไปแฮ่ๆนั่นคือคอนเทนต์ของเขา เข้าใจครับป้าก็เหมือนกัน นะครับลุงก็จะมีสองลุงก็จะเป็นคนที่บางทีก็ทำงานก็จะจริงจังจะหน้าตึงจะคิดนู่นคิดนี่จะจริงจังแต่เวลาเล่นแกก็เล่นในในในมุมของแกแกจะมีมุม moment เล่นของแก ไม่ใช่จะให้ลุงพลหน้าตึงอย่างเงี้ยถ่ายคลิปอย่างเงี้ย อย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ เขาเข้าใจคำว่าคอนเทนต์ไหมครับ ลุงพลอยากให้ยูทูบเบอร์ทุกคนถ่ายคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์นะครับเพราะฉะนั้น มันหน้ากล้องกับหลังกล้องมันอีกแบบหนึ่งมันเป็น character ถูกต้องพี่บุญญาภาสุดยอดพี่ เออ
character
เออเป็น character ของเขานะครับแต่ละคนแต่ละคนป้าเนี่ยในในคลิปเนี่ยอาจจะดูแบบดุดันดุดันเข้มงวดเจ้าระเบียบนะครับแต่ <laughs> ชีวิตหลังกล้องแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น เอฟ ซี ต้องเข้าใจตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้น จงทำความเข้าใจส่วนนะครับใครไม่เข้าใจ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงอย่าหยุดนะขึ้นหัวข้อเมื่อคืนตกใจเลย
<laughs> เหรอ
คือ
เอา
เข้าใจไหมว่ามึงอย่าหยุดนะเคยเห็นไหมคำนี้มันเป็นคำของคุณสน สนทนะเปล่าวะ ใช่ไหมที่กับกระป่าชีวิตอะ
อ่า
<coughs> ป่าชีวิตก็กำลังด่าอยู่ สนทนะบอกว่ามึงอย่าหยุดนะเมื่อคืนลุงพลขึ้นหัวข้อมึงอย่าหยุดนะกูตกใจเลย ก็เลยเข้าไปดูไม่มีอะไรเลยในคลิป เอออ้าวพี่อ้าว
นะ
เอฟ ซี อย่าไปด่าพี่ใบยะนางนะน้ำตาลเปรี้ยวจ๋า ฟาร์มตายก่อน อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นาง <coughs> เดี๋ยวตั้งใจอ่านก่อน ใบยะนางบอกว่าน้ำตาลเปรี้ยวจ๋า ฟาร์มตายก่อนไม่เรียกแก่หรือสาวนะคะ น้ำตาลเปรี้ยวอาจไปก่อนก็ได้อีหนูซูซ่าอ้าวบล็อกเลยทั้งนั้นนะไปเถอะบอกว่าแอดมินค่อยได้ไง อย่ามาว่าน้ำตาลเปรี้ยวค่อยนะ เออเนี่ยโอเค
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เปรี้ยว เอาไปลงหลุม เอาไปลงหลุมเดี๋ยวนี้ใบยะนางไม่เข้าใจแล้ว ใบยะนางไม่เข้าใจแล้ว
ใหญ่แล้ว
ไปไปไปลงหลุมน้ำตาลเปรี้ยวจัดการ <laughs> ยังมาดามตามเปรี้ยวก็นะเด็กปั้นผมติดตามช่องตามเปรี้ยวขอบจรด้วยติดตามยังไปนางไปติดตามตัวนี้ อืมบล็อกไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ ให้เวลาลุงกับป้าสักนิดนึงเพราะว่า ในเมื่อในเมื่อ อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังลุงป้าบ้างนะครับ ไม่ใช่ ไปดูอียานมา แล้วก็ เอามาตั้งอคติกับลุงป้า นะครับไม่ใช่เพราะฉะนั้น นะครับให้ทุกคนเข้าใจนิสัยลุงป้าเป็นแบบนี้ ผมเนี่ยก็โดนดุไม่ใช่ผมไม่เคยโดนดุเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องลุงป้าก็สามารถดุได้หรือตำหนิได้ถ้าเราทำอะไรเกินนะครับเกินขอบเขตลุงป้าก็เตือนเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องแต่บางคนที่ออกไปเนี่ยลุงป้าเตือนกลับรับไม่ได้ออกไปก็ไปด่าลุงด่าป้าแบบนี้ก็มี นะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันอะไรที่มันดูแล้วมันเกินขอบเขตเกินเพื่อนมนุษย์ลุงป้าเขาก็เตือน ผมเนี่ยนะครับก็ยังเคยโดนเตือนและเตือนบ่อยด้วยเพราะเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับผิดว่าเราทำผิดจริงไหมครับเพราะฉะนั้นคุณทำผิดกฎ แต่คุณไม่ยอมรับกฎเนี่ยนะครับคุณก็อยู่กับใครไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาครับทุกคนโดนเตือนหมดนะครับลุงจิมมี่ทุกคนลุงพันธ์หรือพี่ชัยชิดก็เคยเดินโดนเตือนมาก่อนเพราะฉะนั้นการเราอยู่ด้วยกันเนี่ยคืออยู่กันเป็นพี่เหมือนน้องเพราะฉะนั้นที่ผมมาพูดเนี่ยผมไม่ได้แค่อวยลุงผมพูดนิสัยของลุงให้ป้าให้ฟังว่าหน้ากล้องเนี่ยแปดนาทีจะเป็นอีกแบบนึง นะครับหลังกล้องก็จะเป็นอีกคนนึงจะเฮฮา นะครับป้าเนี่ยหน้ากล้องก็อาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบเนี่ยแซะนิดนึงแซะนิดนึง <laughs> แต่หลังกล้องเนี่ยป้าก็จะเป็นอีกแบบนึงเข้าใจไหมครับ เอฟ ซี มันคือคอนเทนต์ อ้าวสวัสดีครับยายจันหอมมาแล้วนะครับ ใครเข้ามากดไลค์ผมด้วยถีบลงหลุมฝังกบไปแล้วนะครับใบใบนาดขาดยา <laughs> เออ เพราะฉะนั้นนะครับพรุ่งนี้
บอสบอกว่าจะเอาน้ำอะไรอะคะโค้ก
เออเอออ้ออ้อลืมมั้ง หูยผมก็ขอบคุณมากๆเลย เอฟ ซี ครับขอบคุณ เอฟ ซี ลุงผมป้าแตนนะครับขอบคุณมากๆออเดอร์มารัวๆโปรเจกต์ของผมนะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับจากใจเลยนะครับขอบคุณมากตอนนี้แอดมินก็ นะครับทำงานตั้งแต่เช้านะครับยังไม่ได้พักเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับนะเมื่อวานก็ได้หมูกระทะไปครับของพี่แอนแอนเจแอนแดนใจนะครับเข้าไปนะครับก็เลยมีพลังครับนะครับถ้าได้อีกสักสองหม้อก็คงจะดีนะครับ <laughs> แล้วขอบคุณเจแอนแดนใจนะครับที่ โอนค่าหมูกระทะมาให้ต้อง สองพัน บาทขอบคุณมากๆนะครับผมได้กินเฟรนช์ฟรายได้กินอยู่นะครับขอบคุณมากๆเลยเมื่อวานได้กินเยอะมากกินทั้งครึ่งหมู่บ้านอ่ะแต่ครึ่งหมู่บ้านของฝั่งนู้นไม่ไม่แดกเพราะอยู่ฝั่งดำแจ๊ะไม่ให้กินให้กินฝั่งนี้นะครับไม่ถือได้ <laughs> เมื่อคืนเงิน สองพัน กินครึ่งหมู่บ้านนะครับเมื่อวานนี้เต็มบ้านย่าชิเลยนะครับน้องแอนซื้อมาเต็มเลยครับเงิน สองพัน ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ๊แอนแดนไกลนะครับก็ซื้อได้อีกนะครับผมก็จะกินอีกนะครับจะซื้อมานะครับขอบคุณมากๆก็ สวัสดีครับพี่ยูโรโอ้โห มาแล้วยูโรคนสวย นะพี่ยูโรคนสวยก็มา อวบแล้วหยุดก่อน ไม่ใช่ผมกินได้หมูกระทะผมก็ชอบกินนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับเจ๊แอนแดนใจที่ซื้อหมูกระทะให้กับแอดมินแล้วก็ชาวบ้านได้กินกันเมื่อวานนี้ก็ไปซื้อมาน้องแอนไปซื้อมาเต็มไปหมดเลย พิธีกาแฟจะส่งเมื่อไหร่ครับส่งวันนี้ครับวันนี้แพ็คแล้วนี่ครับกำลังแพ็คอยู่
ทยอย
ทยอยส่งนะครับใจเย็นนะครับก็จะส่งไปพร้อมเหรียญเลย นะครับผมจะส่งไปพร้อมเหรียญเลย สั่งเข้ามาได้เลยครับ เอฟ ซี เหลืออีกสองร้อย กระกล่องนะ เหลืออีกสองร้อยกล่องของสมนาคุณเหลืออีกสองร้อยชิ้น นะครับเนี่ย ผมอยากเห็นว่ามีใครอยากได้บ้าง ซื้อหนึ่งร้อยกล่อง พระพิฆเนศอธิษฐานจิตแล้ว
ไม่เข้าใจ
นะครับ
แม่ที
ฝากด้วยนะครับ นะ นะครับ
ด้านไหนไม่
นี่ครับหนึ่งร้อยกล่องนะอีกองค์หนึ่งของเจ้าปูอีกองค์นึงเป็นของใคร พี่ยูโรจะซื้อหรือเปล่าเนาะพี่ยูโรซื้อมายัง ฮะ พี่ยูโรซื้อมายังเดี๋ยวพี่ยูโรไม่ซื้อมาผมจะแฉพี่ยูโร นะครับผมจะแฉพี่ยูโร นะครับพี่ยูโรซื้อมายัง จันสั่งจ๋านี่
นาที
พี่ทีไม่อ่านคอมเมนต์เราเลยยายจ๋าอ่านแล้วครับจากอังกฤษโอ้เมื่อวานยายจ๋าสั่งเข้ามาขอบคุณมากครับยายจ๋า พี่ยูโรสั่งเข้ามายังครับถ้าพี่ยูโรไม่สั่งเข้ามานะครับผมจะแฉ พี่ยูโรนะครับ ใครอยากรู้มั่ง ใครไม่เคยนั่นผมจะแฉพี่ยูโรนะครับ นะครับ ผู้ทีแฉไอ้โป้งเหน่งดีฝากครับโอ้ยโป้งเหน่งไปดูบ่าวต้นนะครับบ่าวต้นแฉเละนะครับ ตาคุณดาหกห้าเก้าอย่าลืมสามกล่อง นะครับ สามกล่องสามสีนะคะ สั่งเข้ามาที่แอดมินนะครับ นะที่แอดมินและทีพีตกิน Official สั่งเข้ามาเลยหรือเบอร์โทรนี้ครับโทรเข้ามาเลย นะครับโทรมาเลย ไลน์แอดทีพีตกิน Official อ่ะน้องอ้อ ก็สั่งเข้ามาเลยนะครับ อะไรเนี่ย ต่อไปแอทีบอก YouTube ข้างลุงป้าจะถ่ายอะไรควรนึกถึงและ save ลุงป้าคือพี่ คือบางสิ่งบางอย่างอ่ะที่ เอฟ ซี ที่ยูทูบเบอร์เขาท่าเขาถ่ายเนี่ยบางทีอ่ะเออมันลุงเขาไม่คิดว่าเป็นประเด็นไงแต่คนนะมันต้องจะเอาประเด็นอ่ะลุงป้าจะถ่ายคลิปไหนเนี่ย มันก็เป็นประเด็นหมดจนทุกวันนี้ไอ้วิวเต๋อเครียด กูถ่ายอะไรมึงก็เอาคลิปกูไปด่าไปว่าอย่างเงี้ยจนไอ้เต๋อไอ้วิวมันเครียดแต่ก็บอกเต๋อวิวว่าไม่ต้องสนใจบางทีให้เราระวังแค่ไหนอ่ะคนมันจ้องจะเล่นน่ะ นะครับตั้งองค์พระพิฆเนศใส่พานไว้หน้าโต๊ะเรียกทรัพย์ลูกค้าเข้าบริษัทครับผม คือให้เราถ่ายแค่ไหนให้เราระวังแค่ไหนเนี่ย มันก็เอาไปเล่น อ้าว
จับโทรมา
สั่งสั่งสิยังไม่สะดวกตอนนี้จ้ะน้องทีโอเค ยูโรคนสวยของผมเจอหน้าเจ้าหอมแก้มเมื่อทีหนึ่ง นะครับไปตามช่องพี่ยูโรด้วยนะครับเมื่อไหร่จะกลับมาไทยทีครับอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ตามช่องยูโรด้วยจ้า
เออ เออพี่ยูโรทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนะครับพี่ยูโรธิดาเศรษฐีทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากผมบอก เอฟ ซี ไว้เลยว่า เมื่อไหร่จะกลับมาไทยครับนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวบกเหรอ พี่ยูโรเมื่อไหร่จะกลับมาครับนะหมูเน่าๆเอ้านี่ปากดีจัดการมัน
จัดการมัน
ปากดีอะไรหมูเน่าๆแต่แอดไอ้เปรี้ยวจัดการมันดิมึงไปช่องยาชีอีกแล้วมาช่องกูก่อนเปลี่ยนเยอะ